รถยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ชัดเจนเขามีการ ลดพอร์ตไปแล้ว ก็คือเอาง่ายๆคือปตทไม่เอา อี วี อ่ะ
ครับ
อ่าเราได้เห็นชัดนะครับว่าก่อนนี้ก็ที่ไปร่วมกับทาง เอ็ม จี ซี อ่าที่ไปตั้งบริษัทลูกนะฮะที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าอันนี้เขาก็ขายหุ้นให้กับตัวของ
อืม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 
เอ็ม จี ซี ไปแล้ว
อ๋อ
อ่าคงจำกันได้ก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะแล้วก็ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ไงอย่างสมมติว่าคุณจตุพรใช้รถ อี วี ไปถึงปุ๊บคุณไม่ต้องไปนั่งเติม ไฟฟ้าให้เสียเวลาคุณเปลี่ยนแบตเลย
อ่าใช่
อ่ะอันนี้เขาก็ปิดบริษัทนั้นไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เอาแล้วนะฮะลดไปแล้วแล้วก็ล่าสุดก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ อี วี อีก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 พันธมิตรหนึ่งอันนี้เขาก็ลดสัดส่วนการลงทุนลง
อืมอืมอืม
ก็คือจากเดิมถือหุ้นอาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดเหลือแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือว่าลดพอร์ตไปแล้วเอาง่ายๆคือถ้าดูเป้าหมายของปตท.ภายใต้ผู้ว่าเอเนี่ยเขาไม่เอา อี วี แล้ว
อ่า
เขาไม่เอา อี วี
คืออันไหนที่ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดเนี่ยก็ก็อาจจะเล่นน้อยหรืออาจจะไม่เล่นละ
อือหือ ครับ อืม
เออเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอ
อืมไม่เอาละ ครับ
พอเข้าไปลองเล่นดูเนี่ยมันอาจจะ
อือหือ
เจ็บบ้างอ่ามีปัญหาบ้าง
อืม อ่า
อ่าพอมันมีปัญหามันก็ต้องมานั่งทบทวนกันละ
อ่าใช่ใช่
ในเรื่องของแผนธุรกิจ
ใช่
อย่างที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้าในส่วนของ โอ อาร์ เอง
อืมอืม
นะครับที่มีการแบบขายกิจการโน่นนี่นั่น
อ่าก็คือสะสางไอ้สิ่งที่มันลงทุนแล้วมันไม่ได้ประโยชน์
ออกไป อืม
อ่าอย่าง อี วี เนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แนวของปตท.
ครับ
นะฮะก็เลยมีการ ลดสัดส่วนตรงนั้นไปธุรกิจไฟฟ้าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขามีหัวหอกหัวหมูทะลวงฟันในธุรกิจไฟฟ้าคือ จี พี เอส ซี นะครับก็ไปลงทุนโดยเฉพาะพลังงานทดแทนมากขึ้นนะ จี พี เอส ซี เนี่ยเขาไป ร่วมกับ อวดา ของอินเดียเนี่ยเป็นโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะ อวดาเนี่ยถือว่าได้สิทธิ์ในแง่ของการ บริหารจัดการเกี่ยวข้องกับการลงทุนใน ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ยักษ์ใหญ่ของอินของอินเดียนะ
ครับ
อันนี้ก็ก็ลงทุนไปแล้วนะครับอันนี้แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเรื่องของนวัตกรรมของธุรกิจไฟฟ้ามากขึ้น
อืมอืม
นะก็มีการดึงพันธมิตรเข้ามามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับพันธมิตรหลายรายนะครับในแง่ของการพัฒนาเรื่องของ การเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าที่มันไปเชื่อมโยงกับดิจิทัลมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของไฟฟ้าและก็สาธารณูปโภคอื่นๆก็ ก็เห็นได้ชัดพวกโครงการที่เขาร่วมกับกราฟอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่อย่างท่าเทียบเรือ
ครับ
อย่างเงี้ยหรือว่าโรงแยกก๊าซอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยก็คงจะได้เห็นปีหน้าก็อาจจะมากขึ้นนะในแง่ของ ผลของการ ปรับเปลี่ยน
ครับ
หรือว่าการปรับโครงสร้างใน สินทรัพย์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ
ครับไปดูอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่เมื่อวานเขาจัดแถลงข่าวใหญ่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศเรื่องของงบการเงิน
ครับ
นะครับในช่วงของไตรมาสที่สาม
อ่า
ทั้งในตัวบริษัทแม่แล้วก็บริษัทในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อวานก็เลยเป็นที่มาที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า
ใช่ <coughs>
PTT เองเขาก็จัด เหมือนเป็นการ เป็นผู้บริหารพบสื่อมวลชน
อ่
แล้วก็พูดถึงทิศทางธุรกิจ
ครับ
ในอนาคตว่าจะมีการขับเคลื่อนอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจของปตท.ด้วย
อ่าใช่ก็งานนี้ก็นำโดย ดร.กงกบาลอินทรแจ้งนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.นะครับก็มีการเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยฮะ Press Meeting
อ่าใช่
แถลงผลการดำเนินงานงวดเก้าเดือนปีสองพันสิบแปดนะนี่เมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งทุกปีเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้แหละในการที่จะมาตอบคำถามพูดคุยกับสื่อแล้วก็
อ่า ครับ ฮะ
พูดถึงทิศทางธุรกิจในกลุ่ม
ครับ
ของปตท.
อ่านะครับงานนี้นะครับดร.เอก็มองไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทิศทางปีสองพันสิบเก้า
ครับ
ก็มีฉายภาพไปเห็นว่า โอกาสการเติบโตในมีอยู่หลายมิติด้วยกันนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันอาจจะทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับในปีนี้ก็คือดูแล้วปีหน้าเนี่ยราคาก็คงจะไม่หนีจากปีนี้เท่าไหร่เนื่องจากว่ามี supply ใหม่เข้ามาสู่ตลาดเพิ่มขึ้นแต่ภาพรวมนะฮะก็ยังคงสนับสนุนในแง่ของปัจจัยเรื่องของ margin ในกลุ่มของโรงกลั่นและปิโตรเคมีที่มีแนวโน้มดีขึ้น
อืม
ในบางผลิตภัณฑ์อันที่บอกว่าในบางผลิตภัณฑ์นะครับก็ส่งผลให้บริษัทนะครับสามารถสร้างผลประกอบการได้แข็งแกร่งและยั่งยืนได้ในปีหน้าอันนี้มองภาพรวมก่อน
ครับ
แล้วก็มองนะครับในกลุ่มของปตท.ก็ยังเดินหน้าในแง่ของการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านโครงการสำคัญที่มุ่งยกระดับประสิทธิภาพของการดำเนินงานนะครับหรือว่า เขาใช้คำว่า ตัวของ EBITDA Uplift นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันฮะมีการเสริมศักยภาพด้านการแข่งขันให้เหนือกว่าให้เพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับโดยตั้งเหมาตั้งเป้าหมายนะครับการสร้างกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนล้านบาทกระแสเงินสดนะฮะอีก หนึ่งแสนล้านบาทในปีสองพันสิบเก้า
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจนะครับในแง่ของการบริหารจัดการและการเติบโตของธุรกิจนะครับอันนี้มองไปข้างหน้าก่อนนะครับ
ครับผมขณะเดียวกันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกลุ่มปตท.นะครับยังคงรักษาการดำเนินงานในได้ตามทุกมิติ
ครับ
โดยในงวดเก้าเดือนแรกนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ทำ อี บิทดา นะครับได้สูงถึง สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
ครับ
พร้อมด้วยฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมีเงินสดและเงินลงทุนระยะ ระยะสั้นเนี่ยรวม สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจโดยเฉพาะการเดินหน้าแผนเชิงรุกในอนาคต ส่วนความคืบหน้านะครับในการดึงพันธมิตรมาร่วมทุนในกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น ครอบคลุมทั้ง PTT จี ซี ไทยออยล์ รวมถึง ไอ อาร์ พี ซี นะครับขณะนี้เนี่ยมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องโดยขณะนี้โดยอยู่ในระหว่างขั้นตอนการเจรจากับพันธมิตรที่ผ่านการคัดเลือกเบื้องต้น
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูงคาดว่าจะเห็นความชัดเจนขึ้นพร้อมทั้งเป้าปิดดีลภายในปีหน้านั่นเอง
อืมนะครับอันนี้ก็
อืม
รอกันมา แรมปีแล้วนะเรื่องของพันธมิตรใหม่ตรงนี้นะครับ
น่าสนใจนะเขาบอกว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพสูง
อ่าอันนี้ก็เห็นบอกว่า
อืม
คัดรายชื่อกันแล้วนะ
คัดแล้ว
มีผู้ผ่านคัดเลือกเบื้องต้นแล้วนะ
แล้ว
ที่จะมาเข้ามาเป็นพันธมิตรเพราะฉะนั้นน่าสนใจแหละครับว่าจะเป็นกลุ่มไหน ผมว่าถ้าดูจาก
ในประเทศไหมหรือต่างประเทศ
นะตรงต่างประเทศ
ต่างประเทศใช่ไหม
ต่างประเทศอาจจะเป็นในตะวันออกกลาง
อ๋อ
เพราะต้องต้องยอมรับว่าทางกลุ่มปตท.เองเขา ในฝั่งของตะวันออกกลางเนี่ยก็ถือว่าเขาก็มีสัมพันธ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมพันธ์ทางการค้าแล้วก็จะมีอย่างสผอย่างเงี้ยที่ไปลงทุนต้นน้ำที่ตะวันออกกลางก็เยอะนะในหลายๆแหล่งด้วยกันนะครับอันนี้ก็น่าสนใจในแง่ของพันธมิตรที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ
เราได้เห็นก่อนนี้คงจำกันนะฮะปตท.ในกลุ่มปตท.เขามีการปรับโครงสร้างภายในกรณีของ PTT PTT Tank Terminal
อ่า
ที่มีการเรื่องของกรณีของ PTTGC กับไทยออยล์เนี่ยเห็นชัด
ครับ
PTTGC เนี่ยมีลักษณะของ Sale and Lease Back ก็คือขายสินทรัพย์เข้ากับ PTT Tank แล้วก็เช่ากลับมา อ่าอันนี้เป็นการ
อารมณ์คล้ายๆเหมือนถ้าเกิดพูดง่ายๆเหมือนเหมือนกองเหมือนกองสักกองหนึ่งไหม
ครับ อืม อ่าก็คือ PTT Tank ก็อาจจะรับ asset ตัวนี้เข้าไป
อ่า
อ่าแล้วก็ปล่อยเช่าให้กับ
ครับ
จี ซี
อ่า
อ่าในมุมของ จี ซี เนี่ยอันดับแรกคือเขาได้ ได้เงินจากการขายสินทรัพย์เข้าไปก่อน
ครับ
และหลังจากนั้นก็อ่ะพอสินทรัพย์ตัวเนี้ย จี ซี ก็จากเดิมเป็นเจ้าของก็ขายออกไปได้เงินก้อนเข้ามาก่อน
ไปเช่า ใช่
แล้วจากนั้นก็เช่าสินทรัพย์ตัวเนี้ยมาใช้มาใช้ดำเนินการ
ซึ่งก็จะลดต้นทุนในเรื่องของการซ่อมแซมบำรุง
อ่าอะไรประมาณนั้นก็ก็จะอยู่ที่ในส่วนของ
พี ที Tank
ของ PTT Tank ไปอันนี้ในส่วนของ
อืม
จี ซี แต่ในส่วนของไทยออยล์มีลักษณะคล้ายกันแต่วิธีการต่างกันตรงที่ว่าไทยออยล์เขาจะเป็น lease and lease back ก็คือว่าให้เช่า
ครับ
เอ่อก็คือปล่อยให้เช่าแล้วก็เช่ากลับ
อืม
อ่าเช่าทรัพย์สินไปทั้งก้อนแล้วก็ไทยออยล์ก็อาจจะเช่ากลับมาบางส่วนในแง่ของใช้การบริหารงาน
อืม
ก็สิ่งที่จะได้เกิดขึ้นก็คืออย่างน้อยเนี่ยไม่ต้องแบก แบก asset ตัวนี้เรื่องความค่าเสื่อมอะไรต่างๆไม่อยู่ที่ตัวของของของทั้งไทยออยล์และ
ครับ
จี ซี ละแต่แต่ในสิ่งที่จะเข้ามาก็คือว่ามันทำให้ความคล่องตัวของทั้ง
อ่าใช่
จี ซี และไทยออยล์มากขึ้นอย่างอย่าง จี ซี เนี่ยอย่างน้อยได้ตังค์เข้ามาก่อนอย่างไทยออยล์แม้ว่าเป็นลักษณะของ sale เอ่อ lease and lease back คือปล่อยให้เช่าแล้วก็เช่ากลับเนี่ยมันอาจจะดูเออเอ๊ะอาจจะได้ในแง่ของเงินเนี่ยไม่เข้ามาแต่ในแง่ของการบริหารจัดการทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ต้องแบกของหนัก ก็คือคือจากเดิมเนี่ยโอ้โหแบกแบกเป้หลังหนักอึกเลยนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยมีคนมาช่วยแบกก็คือในกลุ่มของปตทคือ PTT Tank มาช่วยแบกอ่ะก็เอ๊ะถ้าเกิดจะใช้ asset ตัวไหนก็เช่ามาอันเนี้ยก็จะทำให้การบริหารจัดการในเชิงของสินทรัพย์เนี่ยก็ดูเหมือนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่า
อืมอืมอืม
ผมว่าที่สาเหตุที่ยังยังสรุปเคาะทุบโต๊ะเรื่องของ พันธมิตรเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนก็ผมว่าอาจจะรอตรงนี้หรือเปล่า
ครับ
ซึ่ง จี ซี เนี่ยล่าสุดเมื่อวันก่อนเนี่ยผู้ถือหุ้นเองก็เพิ่งไฟเขียวไปในเรื่องของการ ทำธุรกรรมตรงนี้ฮะก็คือ Sale and Lease Back ในในแง่ของสินทรัพย์บางส่วนที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
อ่า
ขณะที่ผลประกอบการในช่วง เก้า เดือนนะครับ ปตท.เองยังมีกำไรสุทธินะครับ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
ครับ
ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากระดับน้ำมันและส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ถูกกดดันจากภาวะเศรษฐกิจโลก
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านปตท.เองยังมีมาตรการเชิงรุก
ครับ
ทั้งเรื่องของ Asset
อืม
Monetization อย่างที่คุณสุภชัยบอก
ครับ
นะครับ ตัว อี บิทด้า Uplift นะครับ แล้วก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายและการบริหารหนี้เงินกู้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ทำให้กลุ่มปตท.สามารถดำเนินงานได้ตามเป้า
ครับ
ที่มีการวางไว้ในทุกมิตินะครับ
อืม
แล้วก็สร้าง profit
อืม
นะครับ ที่รวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อ่าอันนี้ในมุมที่เมื่อวานผู้ว่าเอนะก็แถลงไว้ก็ในมุมที่ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของทิศทางภาพรวมนะฮะแล้วก็เรื่องของพันธมิตรแล้วก็มีเรื่องของเนี่ยการบริหารจัดการสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับมาในมุมของนักวิเคราะห์กันบ้างฮะบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็มีการระบุนะครับว่า
อืม
จากการประชุมนักวิเคราะห์นะครับก็อย่างที่บอกแล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่ผู้ว่าเอจะขึ้นแถลงตอนบ่ายตอนช่วงบ่ายเนี่ยเขามีการให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์ด้วยนะครับก็ปรากฏว่ามีการมองว่าปีหน้าเนี่ยแนวโน้มทิศทางปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจก๊าซนะครับซึ่งได้รับแรงหนุนจากต้นทุนก๊าซที่ลดลงแม้ว่าปริมาณการขายอาจจะทรงตัวนะฮะแต่ว่าราคาต้นทุนเนี่ยลดลงนะครับขณะเดียวกันนะฮะปตท.ยังอยู่ระหว่างการเจรจาพันธมิตรทางธุรกิจเขาเรียกว่าพันธมิตรในเชิงกลยุทธ์นะครับก็เพื่อเข้าลงทุนในธุรกิจปิโตรเคมีและโรงกลั่น โดยบริษัทก็ยังคงตั้งเป้าในแง่ของการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เช่นเดิมนะครับนอกจากนี้กลุ่มปตท.ก็ยังเดินหน้าโครงการปรับลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานก็คาดว่านะครับอันนี้ในมุมของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็คาดว่า อี บิทด้า จะสร้าง อี บิทด้า ในส่วนเพิ่มเติมเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในปีนี้นะ
อืม <coughs>
และปีหน้าอีก สามหมื่น ล้านเอ่อปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีก สามหมื่น ล้านบาทอันนี้ในแง่ของมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ขณะนี้นะครับก็ ทางปตท.เองนะฮะอันนี้ก็คือทาง บัวหลวงเขาก็มองว่าเนี่ยอยู่ระหว่างการเรื่องของการบริหารจัดการสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็ครอบคลุมถึงโรงกลั่น ธุรกิจปิโตรเคปิโตรเคมีนะครับรถไฟฟ้า
ครับ
ธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ <coughs> คาดว่าจะได้รับเงินสดมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทในช่วงระหว่างปี หกแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันนี้อันนี้ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับว่า ในแง่ของการ ปรับโครงสร้างในแง่ของตัวธุรกิจเขาเนี่ยครับอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงเนี่ยฮะ
ครับ
ตัวตรงเนี้ยคืออันดับแรกปิโตรเลียมโรงกลั่นอันนี้ชัดละนะออกมาทั้ง ที จี ทั้ง พี ที จี ซี และไทยออยล์ รถยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ชัดเจนเขามีการ ลดพอร์ตไปแล้ว ก็คือเอาง่ายๆคือปตท.ไม่เอา อี วี อ่ะ
ครับ
อ่าเราได้เห็นชัดนะครับว่าก่อนนี้ก็ที่ไปร่วมกับทาง เอ็ม จี ซี ที่ไปตั้งบริษัทลูกนะฮะที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าอันนี้เขาก็ขายหุ้นให้กับตัวของ
อืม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 
เอ็ม จี ซี ไปแล้ว
อ๋อ
อ่าคงจำกันได้ก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะแล้วก็ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ไงอย่างสมมติว่าคุณจตุพรใช้รถ อี วี ไปถึงปุ๊บคุณไม่ต้องไปนั่งเติม ไฟฟ้าให้เสียเวลาคุณเปลี่ยนแบตเลย
อ่าใช่
อ่ะอันนี้เขาก็ปิดบริษัทนั้นไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เอาแล้วนะฮะลดไปแล้วแล้วก็ล่าสุดก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ อี วี อีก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 พันธมิตรหนึ่งอันนี้เขาก็ลดสัดส่วนการลงทุนลง
อืมอืมอืม
ก็คือจากเดิมถือหุ้นอาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดเหลือแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือว่าลดพอร์ตไปแล้วเอาง่ายๆคือ ถ้าดูเป้าหมายของปตท.ภายใต้ผู้ว่าเอเนี่ยเขาไม่เอา อี วี แล้ว
อ่า
เขาไม่เอา อี วี
คืออันไหนที่ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดเนี่ยก็ก็อาจจะเล่นน้อยหรืออาจจะไม่เล่นละ
อือหือ ครับ อืม
เออเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอพอเข้าไปลองเล่นดูเนี่ยมันอาจจะ
อืมไม่เอาละ ครับ อือหือ
เจ็บบ้างอ่ามีปัญหาบ้าง
อืม อ่า
อ่าพอมันมีปัญหามันก็ต้องมานั่งทบทวนกันละ
อ่าใช่ใช่
ในเรื่องของแผนธุรกิจ
ใช่
อย่างที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้าในส่วนของ โอ อาร์ เอง
อืมอืม
นะครับที่มีการแบบขายกิจการโน่นนี่นั่น
อ่าก็คือสะสางไอ้สิ่งที่มันลงทุนแล้วมันไม่ได้ประโยชน์
ออกไป อืม
อ่าอย่าง อี วี เนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แนวของปตท
ครับ
นะฮะก็เลยมีการลดสัดส่วนตรงนั้นไปธุรกิจไฟฟ้าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า เขามีหัวหอกหัวหมูทะลวงฟันในธุรกิจไฟฟ้าคือ จี พี เอส ซี นะครับก็ไปลงทุนโดยเฉพาะพลังงานทดแทนมากขึ้นนะ จี พี เอส ซี เนี่ยเขาไป ร่วมกับ อวดา ของอินเดียเนี่ยเป็นโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะ อวดาเนี่ยถือว่าได้สิทธิ์ในแง่ของการ บริหารจัดการเกี่ยวข้องกับการลงทุนใน ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ยักษ์ใหญ่ของอินของอินเดียนะ
ครับ
อันนี้ก็ก็ลงทุนไปแล้วนะครับอันนี้แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีเรื่องของนวัตกรรมของธุรกิจไฟฟ้ามากขึ้น
อืมอืม
นะก็มีการดึงพันธมิตรเข้ามามีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับพันธมิตรหลายรายนะครับในแง่ของการพัฒนาเรื่องของ การเป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าที่มันไปเชื่อมโยงกับดิจิทัลมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของไฟฟ้าและก็สาธารณูปโภคอื่นๆก็ก็เห็นได้ชัดพวกโครงการที่เขาร่วมกับกราฟอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่อย่างท่าเทียบเรือ
ครับ
อย่างเงี้ยหรือว่าโรงแยกก๊าซอะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยก็คงจะได้เห็นปีหน้าก็อาจจะมากขึ้นนะในแง่ของ ผลของการ ปรับเปลี่ยน
ครับ
หรือว่าการปรับโครงสร้างใน สินทรัพย์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับ
ครับ ไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับ มีการประเมินพื้นฐานนะครับ โดยเฉพาะฐานะทางการเงินของปตทเนี่ยอย่างแข็งแกร่งพร้อม upside ต่อการประมาณการกำไรจากการปรับโครงสร้างธุรกิจ คาดว่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องยังคงแนะนำนะครับให้ซื้อหุ้นของปตท ราคาเป้าหมายเนี่ยสามสิบเจ็ด บาทต่อหุ้น
ครับ
ส่วนนักวิเคราะห์จากหลายโบรกเกอร์นะครับยังคงให้มุมมอง เอ่อเป็นบวกต่อหุ้นปตท โดยกำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส เฉลี่ยปี หกแปด อยู่ที่ สามบาท สิบห้า สตางค์
ครับ
และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สามบาท สามสิบสอง สตางค์ในปี หกเก้า ขณะที่กำไรสุทธิรวมเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นสามสิบหก ล้านบาทในปี หกแปด และ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทในปี หกเก้า ส่วนค่า พี อี เฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เท่า
อือฮึ
ในปี หกแปด และลดลงเล็กน้อยนะครับ เป็น เก้าจุดสองแปด เท่าในปี หกเก้า แสดงให้เห็นว่าหุ้นยังเป็นยังมีราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับกำไร ส่วน พี บี วี นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เท่า และอัตราเงินปันผลเฉลี่ยหรือว่า Dividend Yield อยู่ที่ หกจุดสี่หก ถึง หกจุดห้าสี่ เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูง
อันนี้ยิวปตทนะ
ใช่
ปกติปตทเนี่ยผมตั้งแต่เขาเข้าตลาดหลักทรัพย์มานะฮะ
ไม่ถึงเหรอ
ยิวเฉลี่ยเนี่ยผมว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้ว
อันนี้เกือบเกือบเทียบกับแบงค์เลยนะ
ใช่ เยอะนะคือปตทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นหุ้นปันผลเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
เพราะว่าโอเคแหละมันเป็นเรื่องของการลงทุนไงมันจะไม่เป็นลักษณะของหุ้น Growth Stock มากกว่านะก็แต่ว่าหลังๆเนี่ยด้วยราคาไงคุณจตุพรทำไมยิวมันสูงเพราะราคาหุ้นปตทไม่ไปไหนเลยนะ เพราะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยปตทก็ต้องบอกว่ามันก็มีธุรกิจที่เป็นเกี่ยวข้องกับพลังงานใช่ป่ะแล้วก็หลังๆเนี่ยสาเหตุที่หุ้นปตทอาจจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ตัวแม่นะ ก็เนื่องจากว่าปตทเนี่ยด้วยความที่อย่างคุณจตุพรเนี่ยจะลงทุนในธุรกิจพลังงานสมมุติว่าคุณจตุพรบอกเฮ้ยอยากลงธุรกิจโรงกลั่น หุ้นโรงกลั่นคุณจตุพรจะซื้อปตทหรือซื้อไทยออยล์
ครับ
ถ้าจะเลือกในกลุ่มปตท
อืม ก็ต้องซื้อโรงกลั่นก็ซื้อไทยออยล์
ถูกป่ะ
ใช่
หรือคุณจตุพรบอกเฮ้ย spread ปิโตรเคมีมา เฮ้ยจะซื้อหุ้นในกลุ่มปตทที่เป็นปิโตรเคมีคุณจตุพรจะซื้อปตทหรือซื้อ จี ซี
อืม ก็ต้องซื้อ จี ซี
ถูกไหมฮะ
ใช่
หรือถ้าเป็นไฟฟ้าอ่าไฟฟ้ามาเอ๊ะจะซื้อปตทหรือ จี พี เอส ซี
ก็ต้องไป จี พี เอส ซี
อ่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ด้วยความที่ปตทเนี่ยเป็น
อืม
holding
อ่า
เวลามาแต่ละครั้งหรือว่าราคาที่จะขยับเนี่ยมันต้องให้ลูกขึ้นไปเต็มที่ก่อน
อ่าใช่
แม่ถึงจะขึ้น
ครับ
มันต้องให้ลูกนำก่อนนะ
ครับ
แต่เราจะไม่ค่อยเห็นลักษณะของปตทนำลูก
หรือขึ้นหรือกระแทกลงมาแรงๆ ไม่ ไม่ค่อยเห็น
เออไม่ค่อยเห็นเพราะแล้วอาจจะด้วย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 ตัวของปตทมันใหญ่ใช่ไหมฮะจะขึ้นยากขึ้นอืดเพราะฉะนั้นต้องไล่แรงส่งจากลูกก่อน
ครับ
จีพีเอส
อืมอืมอืม
ซีต้องขึ้นแรงๆไทยออยล์ต้องขึ้นแรงๆปตท จี ซี ต้องขึ้นแรงๆ ไอ อาร์ พี ซี ต้องขึ้นแรงๆ แม่จะขึ้นขึ้นตาม
ครับ
หรือว่าปตทสผต้องขึ้นแรงๆนะฮะแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า สผเองก็แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นแต่ราคาก๊าซมันไม่ขยับเท่าไหร่ก็อาจจะเพลาๆลงไป ปิโตรเคมีก็ไม่ค่อยสู้ดีไทยออยล์ก็เริ่มดีขึ้นจากเดิมที่ไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หุ้นปตท.ไม่ค่อยไปไหนไงเนี่ยดูจากราคาลงมาด้วยซ้ำคุณจตุพร
ก็ถือว่าเป็นราคาที่มัน
ครับ อืม
maintain ตั้งแต่ต้นปี
ใช่ใช่แล้วมันก็เลยใช่แล้วมันก็เลยทำให้เป็นที่มาของว่า
ราคาประมาณนี้แหละ
ยิวมันถึงสูงไง
อืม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 
เพราะราคามันไปไหนแต่ ความต้องการการใช้เงินของภาครัฐมีสูง
ครับ
ปตท.จ่ายปันผลดีไง
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในแง่ของ dividend yield เนี่ยก็ดูขึ้นสูงนะครับและที่สำคัญคือต้องบอกว่าไปดูอีกตัวเลขหนึ่งครับคุณจตุพรอยากให้ดูนะฮะ
ครับ
ปตท.นะฮะพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศนะ ตอนนี้ พี บี วี ไม่ถึงหนึ่งเท่า
อืม
พี บีวี นะไม่ถึงหนึ่งเท่าอ่ะคือ
ครับ
ราคาต่ำบุ๊กอ่ะพูดง่ายๆพี
ครับ
อี สิบเอ็ด เท่า Dividend Yield ล่าสุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันมันย้อนแย้งกับ
อืมอืมอืม
character ของปตท.อย่างสิ้นเชิงนะฮะเออนะครับ
นะครับ อ่ะก็เป็นข้อมูลนะฮะ <coughs> สำหรับแฟนรายการได้ไปพิจารณากัน ใครอยากจะอ่ะลองหาหุ้นปันผลดีๆ
ครับ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือก
อ่าอ่าใช่
สำหรับแฟนรายการด้วยนะครับ